ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่มารับชมช่อง เอฟ ที Programming ทุกทุกท่านกันนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้า skin ของนักกายกรรมนะครับ skin ที่ชื่อว่าเมล็ดโกโก้นะครับ อ่า ซึ่งสามารถหาได้จากกาชานะครับ กาชาลูกเก่านั่นเองนะครับ อ่า กาชาลูกเก่า ซีซั่นที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมดูก่อนอ๋อลืมไปลูกแก้วนั้นหายไปแล้ว นี่ครับ อ่า นี่ครับ skin นี้นะครับ อ่า ซึ่งผมทดลองนะครับ ผมใช้บัตรม่วงทดลองมานะครับ อ่า เช่าได้นะครับ เป็นบัตรเช่านะครับ อ่า ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยนะครับ ไป ตอนนี้ทางเกมนะครับ ได้เปิดให้เช่าตัวละครทุกตัวฟรีนะครับ ถึงวันที่เจ็ดนะครับ อ่า ก็รีบไปเล่นกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาในเกมที่เรียบร้อยนะครับ อ่า แล้วกดพร้อมมาเลยครับ กดพร้อมไปเลย อืม อันนี้ก็ดู movement นะครับ movement ของเจ้านักกายกรรมไปนะครับ อ่า ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมก็ใส่เครื่องประดับอันนี้ด้วยนะครับ เจ้าลูกอมดาวนะครับ อ่า เอฟเครื่องประดับนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เครื่องประดับนี้ไม่เกี่ยวนะครับ กับเอฟเฟกต์ถ้าถ้าท่านผู้ชมเห็นเอฟเฟกต์นะครับ นั่นไม่ใช่ของ skin นี้นะครับ เป็นของเครื่องประดับนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการรีวิวเจ้าเครื่องประดับไปในตัวเลยนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าเครื่องประดับนี้ด้วยดีกว่านะครับ อ่า แล้วก็รีวิว skin นี้พร้อมๆกันไปเลยนะครับ ก็จะไม่ต้องเสียเวลานะครับ อ่า มา อันนี้ก็เป็นเครื่องประดับนะครับ แล้วก็ skin นะครับ อ่า ความจริงแล้วผมก็แบบเพิ่งมาคิดได้ครับ เออว่ารีวิวเจ้าเครื่องประดับลูกอมดาวไปเลยนะครับ อ่า งั้นเดี๋ยวผมจะรีวิวสองอันเลยนะครับ มา ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเข้าเกมมาก็ดูนะครับ ชุด skin แล้วก็เครื่องประดับนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า นี่คือ skin นะครับของเจ้านักกายกรรมนะครับ อ่า นี่ก็เป็น skin รอบๆนะครับ นี่ skin นะครับ อ่า แล้วผมก็ใส่เครื่องประดับมันด้วยนะครับ เป็นลูกอมดาวนะครับ มาจากซีซั่นเจ็ดนะครับ ตอนนี้ก็หาซื้อได้นะครับ เกลือม่วง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เกลือม่วงนะครับ อ่า เดี๋ยวเราแตะเครื่องกันหน่อยนะครับ อ่า แมรี่ครับ เป็น hunter ของเรา เดินไปตรงนั้นนะครับ เหมือนจะไม่เห็นเรานะครับ ถอดรหัสกันไปนะครับ ได้สักประมาณยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ดูเอฟเฟกต์ของเจ้าเครื่องประดับนะครับ แล้วก็เจ้า skin ของนักกายกรรมนะครับ skin ของนักกายกรรมนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์แค่ตรงหัวนะครับ ถ้าเรามองดีๆนะครับ จะเห็นเหมือนเป็นสเต็กนะครับ ที่กำลังมีไอร้อนออกมานะครับ อ่า ตอนนี้แมรี่ก็เปิดกระจกนะครับ อยู่ตรงนั้นนะครับ บอกเพื่อนกันหน่อยนะครับ ว่าเราถอดรหัสได้ประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องนี้ก็จะก็จะเสร็จแล้วนะครับ อ่า โอ้ตอนนี้มีเพื่อนโดนตีไปนะครับ คนสวยนะครับ ด่านนี้เป็นด่านที่ค่อนข้างใหญ่นะครับไชน่าทาวน์เนี่ยทำให้ hunter ค่อนข้างจะแบบเสียเปรียบหน่อยนะครับ เพราะมันมองเห็นค่อนข้างยากนะครับ แต่พื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะแบบเห็นง่ายนะครับ กว้างเลยทีเดียวนะครับ ก็เดินทางตรงก็มีโอกาสโดนตีค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะครับ ตอนนี้ทาง hunter ก็ได้จับคนสวนขึ้นลูกโป่งครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะแอบไปช่วยนะครับ ตอนนี้ก็เหมือน เจ้าแมรี่เหมือนแมรี่ครับ จะพยายามใช้ร่างเงาตีนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห จังหวะนี้โดนตีไปแล้ว เอาจังหวะนี้โดนไล่แล้ว ดูดูเหมือนว่าแมรี่จะไม่เหยียบบอลด้วยนะครับ อืม เสียดายบอลไปเลยครับหนึ่งลูก แต่เดี๋ยวก็หาใหม่ได้ ใช้ได้มากสุดหกลูกนะครับ ต่อเกมนะครับ นักกายกรรมเนี่ย เดี๋ยวเราให้จิตรกรฮิวเราก่อนนะครับ ฮิวตรงนี้เลยครับ ไม่ต้องกลัวไม่กลัวไม่ไม่ต้องกลัวอ่ะฮิวต่อครับ ตอนนี้ฮิวก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อ่าฮิวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เครื่องถอดรหัสก็เหลือแค่สิบสองเครื่องนะครับ ค่อนข้างเร็วพอสมควรนะครับ โอ้แล้วตอนนี้มีเกิดอาการแหลกครับ เกิดอาการแหลก เกิดอาการแหลกครับ อืมอืมปิง อืม ปิง ปิง ดูครับปิงร้อยห้าห้า จะหลุดไหมครับเนี่ยผมก็เสียวเลย เดี๋ยวยืนนิ่งๆก่อนครับ อ่า คลายปิง คลายปิง ผมจุกไม่ได้นะครับ แบบนี้ ดูครับ ดูอาการ ดูอาการ อ่า โอ้โห ปิงครับท่านผู้ชม ตอนนี้มีทาง มีการฮีลกันอยู่นะครับ อ่าเราฮีลช่วยกันฮีล จังหวะนี้ โอ้โห มาแล้วครับ แมรี่ ผมจุกไม่ได้นะครับ ตอนนี้เน็ตมัน ตอนนี้ปิงค่อนข้างแบบ สูงมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเอ้ยตอนนี้เริ่มต่ำแล้วตอนนี้เริ่มต่ำแล้วตอนนี้เริ่มต่ำแล้ว แล้วเรา มาช่วยกันก่อนนะครับ ตอนนี้นะของแมรี่ได้ขึ้นชั้นสองมาแล้วนะครับ อ่า ของเพื่อนเราก็ได้ใช้บันไดนะครับ อ่าเรากระโดดมาเลยครับ กระโดดมาเลย อ่าบางคนอาจจะไม่รู้เทคนิคของนักกายกรรมนะครับ อ่า เหยียบไปแล้วครับ โอ้ทำให้เดินช้าค่อนข้างมากนะครับนักกายกรรมบอลสีดำนะครับทำให้เดินช้าค่อนข้างพอสมควรเลยครับ เดี๋ยวเราดูก่อนครับ hunter ฮันมาหรือเปล่าเสียงหัวใจดังเต้นตึกๆเลยนะครับตอนนี้ อืมไล่ใครอยู่ไม่รู้ครับ เหมือนจะอยู่ตรงนั้นครับ มีเสียง มีเงา มีเสียงแดงหัวอาทิตย์อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันครับตีอะไรอยู่ อ๋อจีจุดกรครับ อ่า แต่ถ้าเขาอ่าเขาไม่เขาไม่วาร์ปนะครับเขาวาร์ปโดนพับไม้ตันหน้าหน้าสั่นเลยครับ งั้นเขามา มาก่อนเลยครับ โอ้จังหวะนี้โดนตีแล้วครับหนึ่งครับ จังหวะนี้ดูก่อนครับมีไม้ไหมมีไม้ไหม จังหวะนี้ครับ hunter เหมือนจะไล่ใครหรือเปล่า เหมือนจะไปแล้วเหมือนไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวยังอยู่ ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ขอใช้บอลไปก่อนนะครับ จังหวะนี้โดนตีไปเรียบร้อยครับโอ้โห ค่อนข้างโดนไวอยู่เหมือนกันนะครับเรา แล้วเหมือนแมรี่จะรู้นะครับว่าเก้าอี้ตรงนั้นพังนะครับเลยไม่ไป แล้วจับลง basement นะครับ จะหลุดไหมจะหลุดไหมน่าจะไม่หลุดครับ อืม อือหือครับไม้ไม่พังครับมันฉีดฉิว จังหวะนี้เครื่องรหัสก็เตรียมเป็นเรียบร้อยนะครับ แล้วทำให้แมรี่เดินช้าลงนะครับ ตอนนี้ใช้บอลอะไรไม่สนแล้วนะครับ ตอนนี้ สนแค่ว่าต้องหนีก่อนนะครับ มันข้ามได้เปล่าไม่ข้ามไม่ได้ครับโอ้โห ตอนนี้เหมือนแมรี่จะรู้นะครับว่าเครื่องใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปแตะเครื่องที่เพื่อนใช้นะครับ อืมดูกันก่อนนะครับ ระหว่างนั้นก็อย่าลืมดูเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ ของเจ้าบอลต่างๆนะครับ โอ้ย อ่ะ เหมือนเครื่องจะเตรียมแล้วนะครับอ่า แต่ไม่ไม่แต่ไม่รู้นะครับว่าอยู่ไหน เครื่องเมื่อกี้หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ตรงไหนครับ แต่เหมือนเดิมแตะเครื่องใหม่กันเลยนะทุกคน ไม่มาครับไม่มาครับ ไม่มาล่อมาทางนี้ก่อนเลยนะครับล่อมาทางแผ่นไม้เผื่อเขาจะมาแล้วก็ไม่มาหรอกครับ จังหวะนี้จับลง basement ครับ จะถึงไหม เออหลุดครับตอนนี้จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้รอบล็อกนะครับรอบล็อกนะครับ บล็อกได้อย่างสวยงามครับตอนนี้ ตอนนี้ เครื่องรหัสได้เตรียมไว้แล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวไปรอจุดเครื่องกันดีกว่านะครับ อ๋อเหมือนเงาแดงๆมาแล้วครับ เหมือนจะกระโดดได้ไหมไม่ได้ครับไม่ได้โอ้ กระโดดไม่ได้ครับตรงนี้ เป็นอุทาหรณ์นะครับ ให้เป็นอุทาหรณ์นะครับเอาไว้จะได้รู้ว่ากระโดดตรงนี้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้มีการฮิวกันอยู่นะครับ ตรงนี้จังหวะนี้ หลุดโอ้โหไม่โดนครับไม่หลุด เกือบหลุดแต่ก็ไม่หลุดครับ ตอนนี้บอลของเราไม่เหลือสักลูกเลยนะครับ บอลดำเราก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ช่วยเพื่อนนะครับ อ่าจังหวะนี้เพื่อนจุดเครื่องเลยครับ เดี๋ยวเราพับเป็นพับเป็นก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้มีเครื่องอำนวยความสะดวกนะ ครับบอลก็ไม่มีนะครับตอนนี้ สิ่งที่เราควรทำตอนนี้ไปเปิดประตูเลยนะครับ ประตูอยู่ตรงนี้ อ่าจังหวะนี้ร่างเงาอยู่ตรงใกล้ๆเรานะครับ โอ้แล้วเหมือนร่างเงาจะมาแล้วครับ จังหวะนี้ครับ มันจะได้คนสวนอยู่นะครับ เริ่มเฟสสุดท้ายแล้วครับตอนนี้เปิดหนึ่งบล็อก จังหวะนี้เพื่อนเราก็กำลัง เปิดประตูอยู่ครับจังหวะนี้นะมันแหลกอะไรตอนนี้ครับเนี่ย อ่าแล้วเหมือนประตูที่เปิดจะไม่ใช่ประตูนี้นะครับโอ้โห ไม่แต่เหมือนประตูใกล้จะเปิดแล้วครับ เราออกกันเลยนะครับอ่า ประตูเริ่มเปิดได้แล้วครับ เริ่มเปิดได้แล้วนะครับอ่าตอนนี้ ก็มาดู movement นะครับอ่าของตัวละครดีกว่านะครับ นี่ก็มีออร่าอ่ะเหมือนเพื่อนโดนตบนะครับร่วงเลยนะครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไป กันดีกว่านะครับ แต่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะชนะหรือเปล่านะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบาย